ออกไปหาเพิ่นเลย
เอ้ยออกไปต้นโพผมเลยยังว่า
อืม
ต้นโพหันบ่มียาเกียไปมันขึ้นไปเห็นวันโอ้
ในความฝันแห่งมีต้นโพใหญ่
ยต้นโพ ต้นโพใหญ่ ใหญ่อีหลีที่ประมาณเจ็ดอุ้ม
โอ
ผมไป้ย่างอ้อมอยู่หั่น
ครับอืมอัน เฮาไปย่างว่ายังขึ้นอะไรฝันนะในความฝันนะ
นั่งชมฝันผมไปย่างอ้อมอยู่เจ็ดอ้อม
บาดนี้ปกติแล้วมันมีต้นโพน้อยบ่อยู่หั่น
บ่มีจักเม็ด
ต้นโพมีจังได๋เลย
บ่มีมีแต่ต้นจิกต้นหั่ง
โอ้แสดงว่าเพิ่นนิมิตให้ไปเห็นเนาะ
นั่นแหละผมก็สงสัยข้อนี้อยู่
เออ อืม
เกิดผมเกิดมาเจ็ดสิบกว่าปีผมไปอยู่หันเนี่ยบ่เห็นต้นโพจักต้นต้นน้อยๆตอนนี้ก็บ่มี
อืม
บ่มีเลย
เกิดไม่เกิดหยังก็บ่มี
หืมบ่มีมีแต่ต้นจิกต้นหั่งต้นติ้วไปจังซั่น
อ๋อคือปลาบ่มีเลย
อืมในในป่าบ่มีหยังเลยว่า
เออ บ่มีเลยในหลอนนั้นบ่มีเลยต้นโพต้นต้นโพต้นให้บ่
อืม
โอ
มีเลย้
ในความฝันมันมีอะไรจังไหนวะติ
เออมันมีได้จังไดผมเลยเงินอยู่นี่
อ้าวแสดงว่าเพิ่นนิมิตให้เฮาเห็น
จังไดจังไป
เดี๋ยวสิแม่นถึงจังไดบุ
จังไดจังไป
เออ
จังไดจังไปฝันพ่อติ
เออหึเพิ่นคือฮอดเพิ่นสิมาควักไปบุ
โอ้
เออ ว่า
โอ้ยโอ้ย
บอกเรียกว่าเขาหันว่าติ
เจอ บ่เห็นกันจะเกี้ยอะไรเนาะ
เออ
คือบ่มาเอาแหน่หม่องนี้ติ
เออ
เออเอ้าแต่ว่าพอบ่เคยฝันได้เลขสี่เขียนบ่มีแต่ฝันว่าตะปูมาบอก
มีกระปูมาบ่
อืม
มีเมื่อคืนนี้ว่าผมฝันยังวะ จังว่าผมบอกนั่นล่ะผมจมอยู่ฮอดพวกนั้นสิบ่มาบ่
อืม
โอ้โหถึงมาถ่ายอยู่ว่าทีเออ
มึงกูฝันดีปานนี้ว่า จังว่าผมผมฝากไปเอาพุ่นแต่เช้ามื้อเช้านี่ไปตั้งแต่ หกโมงเช้าไปเอา
โอ
อ่า
้
ผมเลยได้ไปตัดตัดตัดกองไว้กองไว้กองไว้บัดนี้ผมก็เลยแก่มา
โอ้ย่าน ย่านมาละย่านบ่มีเวลา
ญาติผมมีเวลาผมก็เลย
อ่า
อืม
แกมาเกี่ยวนี้ผมเอารถมาจอดนี่ผมย่างเขามามาเกี่ยว
เออ
อื
เขามาก็เห็นไฟอยู่นี่
มอ่า
เออ
จมหายติ
จมหาย
ได้เรียกคักไปบ่มาบ่ติ
เออ บ่มาบ่มือนี่ว่าหั่น
ป้าดโทษพี่น้อง
ในความฝันเลยดีปานนี้ว่าหั่น
โอ้ ย โอ้
ผมบ่ฝันจากเที่ยลีมีมีมือขึ้นนี่ล่ะฝันยังว่า
อ่ะ อโปสิก็มีแต่ว่าเพิ่นมาหา
เพิ่นมาหา
ปูโพมาหา
อันนี้ผมฝันเอง
อ่าอันนี้ฝันเองเลย
ฝันเองเลย
โอ้ แสดงว่า อ่า
แสดงว่าเพิ่นละมิตรมาหา
มอง ครับผม
สู่กันละมิตรไปหาเพิ่น คือคนที่ขึ้นฮอดกัน
อ่าอ่า
ผมก็เลยไป
อ่า
ไปเงือดที่ต้นโพมันบ่มีอย่างต้น
ปลานี่คือตาพัดเตือนมาบ่เคยเห็นจักพอ
บ่บ่เห็นต้นโพต้นพ่อผู้มือก็บ่มี
อ่า
มีแต่ไม้ติ้วไม้จิกไม้หั่งไม้โอ้ยสารพัดไม้
อืม แต่ว่าไปมือขึ้นนี่ต้นบักใหญ่เลย
บักไงเลยไงเลยเจ็ดอุ้มยังว่าเนี่ยไปย่างเลาะอยู่หั่นโอ้ยมันไงคักแต่ว่าใบเปิ้งเชิงเปียงจริงพุ่นเนาะ
โอ้ อืม อืม
ลมพัดหลังยาวยาวยาวพุ่น้
โอ
โอ้เป็นแต่มีแห้งเนาะลมพัดดังยาวๆนี่
โอ้ยเย็นเสรีไปยิงอยู่หั่น
เออ
เป็นไงที่จังโพดแต่เตี้ย
เออ
ที่บ่คันได้พ้อเทียต้นโพอยู่นี่เตี้ย
โอ้ยบ่บ่บ่เห็นจักเที่ยเกิดมา
อื
เจ็ดสิบกว่าปีแล้วหด
ม
จะเห็นมันขึ้นต้นโพอืม
อืม
เมื่อเพิ่นสิละมิดมาหาเพิ่นสิดึงตัวไปหาเพิ่นบุญ
เออ
ฟังบุญดู เอาความฝันไปดูซะก่อน
เม็ดเดียวพร้อมนะพอนะ
เม็ดเดียวซ้ำให้จ้งจ้งซ้ำ
เออ
ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี อยากซื้อก็ซื้อให้เด้อครับเด้อพอสบายที่เป็นพานบุญให้ครับ
อ่า อ่า
ทีมงานที่เป็นแต่พานบุญให้ทุกคนนะครับ
ตัวเดียวเนาะถือว่าลงทุนไว้เลยพี่น้อง
โอ้แม่นครับตัวเดียวเม็ดเดียว
เลขตัวนี้อย่าปล่อยไว้โดน
เอ้าเดี๋ยวดังนี่บัดนี้
ว้ายมีโอกาสดังเลย
เออ วังหันออกแปดหา
<laughs>
บาทนี้แต้มเดียว
เออ
อ่าเก้าหานี่อาจเป็นได้หรือว่าสันกระสุนน้ำหนา
นี่แหละเออ งามพร้อมพี่น้อง
เว้ยเลขงามซ้ำเลขตัวนี้ครับที่ฟ้าวหาซื้อไว้เด้อครับพี่ซี่ครับผม
เลขเลขตัวนี้ อืม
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 เอฟ ซีเขามาฟังมาเบิ่งพร้อมๆกันครับ
แต่ อ่า
อันนี้คือความฝันของพ่อศูนย์ครับ
อืม
ปู่ต้นโพยังไม่มานะครับเนาะแต่ว่าพ่อศูนย์ได้สามตัว
อ่า เอา
เมื่อเข่งปันเจียวขนาดใด
อ่าฝันจังสิได้แห่งจังคัก
เออ
อ่า เพิ่นให้คักแล้วเนาะพอเนาะ
เอ้ยบ่แม่นอยู่บ่
โอ้ เลี้ยว
ว่ามันสิแม่นอยู่น่ะ
หันหลังใส่ป่านนี้วะดิ
เออหันหลังใส่ปัน้
โอ เดี๋ยวไปฝันว่าไปนั่งอยู่ตรงโพอยู่มันคักดีดีเด้พุ่มเพิ่นบ่เอิ่นไปคักไปแน่เนาะ
เออ อันหัวบ่มีพ่อคิดว่าเลขเก้านี่บ่มีหัวติ
เงืด เงืดยังวะ ผมตีได้ง่ายๆดอก
ติ
เลขตัวนี้เนี่ย
โอ้
ตีให้เพิ่นน้ำหาไปโลด
อ่า
น้ำหาแล้วเมื่อหัวบ่มีหัวขาดออกไปแล้วก็คือศูนย์
เออ้
โอ
แต่ว่าเขาตีได้หลายตัวนี่แหละเก้าศูนย์ก็เป็นไปได้
เป็นไปได้
เออ แม่นอยู่
อ่า
เป็นไปได้เก้าศูนย์ห้าศูนย์เป็นไปได้
อืม เพราะเพิ่นเป็นคนเป็นผู้เฒ่า
อ๋อมีสามคู่หนึ่งดอกพออยู่ไหน
เพิ่นผู้เฒ่า
เออมีสามคู่นึง
อืมเพราะนั้นนี่เด็กก็หลายเด้
เออ
เออคันว่ากันบ่มีหัวมันมันบ่มีเก้าก็มีแต่หาศูนย์มันบ่
เดี๋ยวนั้นแล้วผม
เออ
เออ
หัวน่ะนี่จะหาศูนย์
โคโลเลย
โคโรเลย
ว้าว
ฉันแกนั่นเพิ่นพูดเรามา
เออ
อ่า
เรามากับตีเก้าศูนย์
เออ
ก็แล้ว
เออ
เออ
เพราะนั้นนี่แหละเลข
เออ
อืม เอาเข่งเข่งครับพี่ครับผมอืม
บ่มี เออ
โอ
ให้ฟัง้ชัดๆนะครับเนาะพิจารณาดีๆ
เลยคักปานนั้นเจ้
เออ คนยางมาบ่มีหัว
เออ
อืม มันบ่มีหัวเลยครับเด้ออืมสิเป็นหยัง นะครับเนาะ
อ่า
มีแต่ดวงวิญญาณ
อ่า
โอ้มผีหัวขาดมาบอก
โอ้
น้ำมาบอกไปพ่อกันโอ้บ่แม่นน้ำแบบบอก
อ่า
พอศูนย์เพิ่นไปเห็นอยู่นี่ป่า
เพิ่นไปพ่อ
มองที่เพิ่นเคยถือหนึ่งสองสาม
อ่าเคยได้สามตัวตรงพร้อม
เคยได้สามตัวตรงพร้อมนะครับเนาะอาจที่บังไว้ก็ได้ครับพี่ผมจังไดก็แต่เอาให้เบิดสามตัวอยู่นี่มันบ่หลายหรอกเลขสามหามหนึ่งเอาสามหางหนึ่งเออ เออ เออ เลขบ่หลายครับพี่ก็ฟ้าวไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้เลยครับพี่ครับผม
อ่า
ลอตเตอรี่ออกมาเมื่อนี้ซ้ำแหม่
โอ้
เออ
เอามีโอกาส
อืม
ดัง ทั้งประเทศพี่น้อง
ครับผม
อ่า
ปฏิวัติทีมงานคือบ่บอกบ่ได้เลยครับ
อ่า
ให้เห็นทั่วโลกป่านนี้นะครับพี่
อย่าลืมพร้อมอย่าลืมพร้อม
อย่าลืมพร้อมครับพี่ผมอืม
อ่า
อาจมันจิตหลังก็บอกว่าผิดแล้ว
ดังนะพ่อคือว่าตั้ง
อามันสิดังมาดิ
เนื้อเด็กตัวนี้
อืม
นี่บ่แปดจับแปดหนึ่งก็ยังสี่บ่อะไรก็ยังเห็นเนาะ
โอ้
อ่า
จักดังมาจังไหนวะดิ
แปด จับหลังมาใช่ไหม
อืม
มันมาอย่างที่มาแต่หัวปีป่านนี้นี่
โอ้
อาจจะดังอยู่
ครับอืม
อืม
อาจจะชื่อว่าได้เครื่องเดียวกับนี่นะ
อ่าอ่า
อืมให้ฟ้าวเด้อ เอฟ ซี ครับผมได้ยินพอศูนย์เว้าแล้วเนาะครับเนาะอืม
อืม เอา
เห็นคักเห็นแนววะดิ
โอ้ยเห็นคักอีหลีบ่แม่นเอาเด็ดนี่
เอ้า วะอืม
อืม
อืม
เห็นก็เห็นคักอีหลี
เออ
โอ
ยังวะ
้
อืม
คิดฮอดซ่องปั๊บเลยเตี้ย้
โอ ย
มาบ่เนาะเตี้ย
มาบ่น้อมือนี่ว่า
เออ
อ่า
หามือรุ่นหามันลืมนะ
เออ
เออฝันสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี่ติพอ
ฝันขึ้น
ป้าโทป้าโท
อันเจ็ดสองหันแต่คลิปก่อนนะครับเด้อ
อ่าอ่า
ปฏิว่าเจ็ดสองมันอาศัยคลิปก่อนหันคือปูพวกคนว่าเจ็ดสองมันออกแล้ว
อืม
เออ ไอ้สองเจ็ดมันออกแล้วบอกว่าอย่างไร
ออกแล้ว
โอ้เจ็ดสองมันออกแล้ว
เออ
อืม
ยัง
เออ ก็เลยมีติดเอาไว้คือเจ็ดสองมันออกแล้วเนาะครับเนาะอืมปฏิว่าห่วยมันเป็นเลขตัวเก่าเด้อว่าซั่นก็มีสิทธิ์คือกันนะครับข้างบนออกสองเจ็ดข้างล่างมันก็ออกเจ็ดสองได้
อ่า อ่า อ่า
อันนี้มันเป็นล่างเป็นบนได้ครับเก้าห้าศูนย์นี่เป็นบนไม่ว่าล่ะเจ็ดสองอาจจะเป็นล่างได้ครับ
อืม
โดดขึ้นโดดลงให้เห็นนะครับ เอฟ ซี ครับผมเอาแคปหน้าจอไว้ เอฟ ซี ครับผม
เอา ตามนั้นนะพี่น้องตัดเอาให้หมดทุกตัวเด้อ
ครับ เอ
เนาะ แล้วก็ฟังความฝันเพิ่นเล่าให้ฟังว่า ผีหัวขาดเนาะ
อย่างควกควกออกมาว่าที่พอ
นี่ย่างขั้วขั้วออกมาแล้วมาใกล้ๆซ้ำแก่นบ่มีหัวเว้ย
ว้าย
อ่า
เพราะนั่นยังเรียนหนีจากผม
โอ้
<laughs> บ่อยู่ละเตี้ย
ว่าบ่อยู่แล้วเนาะมันจังนึงว่าอยู่อีหลีเบิ่นมาบ่มีหัวเนาะ
เออแม่นฝันกะย่านคือเอา
โอ้
ย่านคือเขา
โอ
แต่ว่าพอ้ขึ้นย่านบ่
บ่
ซื่อๆอยู่
ผมเลยว่าโอ้ยมาเรื่องตัวเก่าตัวมาเว้ยตัวจะปีกายปีก้อนจะปีพุ่นตัวมาตัวให้เด็กต้นเว้ย
อืม เออผู้นี้แหละวะดิ
เออผู้นี้แหละเว้ยจะเลยถามที่นี่มายังเว้ย
เออ
มาหานี่ล่ะคือทอดว่าหั่น
เออ
เอ้าคือมีต้นโพธิ์ใหญ่หัวปลูกไว้โดนแล้วว่าหั่นเพิ่นว่า
เออ
จะปลูกจะย่ำเลยบุ
เออ
อืม
บัดไปกูมือบ่มีหอดต้นโพธิ์ต้นซ้อนนี่สิบ่มี
อืม โอ
ในความฝันต้นเจ็ดอุ้มเงิน
้
เออ
ต้นบักใหญ่เลยเตี้ย
โอ้
ใบต้นต้นร่วมพัดหลังเงาเงาอยู่เนาะ
โอ
เออ
เย็นอยู่เล้ย เอาอินคนต้นโพธิ์เลยเว้ย
อืม
เออ เออ
งอกไปเลยเก้าหาศูนย์แดงจึ้งครึ่ง
โอ
อื
อยู่เว้ย้
ม
แดงจึงครึ่งด้วยดิ
อืม
อ่าพี่น้องเนาะ
มันกี่พลาดไปใส่มันวะ
อ่าเท่านั้นละ
มันเห็นคักปันนี่
เออมันห่างๆมาอย่าที่แม่นก็บ่จักแล้ว
อืม
อื
เออ
ออกสามตัวจุงๆเท่ากัน
ม
เออ
โอ
โอ้ย
โดดโดดมาทีนึงอ่ะ
้ยดังฟ้าขาดเลยนะเตี้ย
เออ
อ่าพี่น้องเม็ดเดียวเด้อ
ครับผมอืม
ไปหาไว้ไปหาไว้
อันอัน
อย่าว่าบ่เห็น
อาจจะเริ่มว่าอันนี้เป็นความฝันของพ่อศูนย์ครับพี่ผมอืม
อ่า บ่ได้ฝันโดนแล้วเด้อเพิ่นว่า
บ่ได้ฝันโดนแล้วนอกนอกจากหันก็มีแต่ปูต้นโพมาหาฝันคือกันอยู่
อ่า อ่าแต่ว่าคนละแบบ
เออแต่ว่าปูคนละแบบ
อืม
อันนี้ฝันเห็นเลขครับพี่ครับเห็นเลขแดงจึงครึ่งสามตัว อ่า อย่าจะลืมครับพี่ผมเก้าหาหกหาเอาหัวขึ้นหัวลงเก้าศูนย์หกศูนย์นะครับเด้อ แต่ว่าตัวประศูนย์เพิ่นเน้นคือหาศูนย์แม่นบ่
อืม
ห้าศูนย์
ครับผมบ่คันได้วงให้เนาะครับเนาะเพราะว่า
อืม อ่า
ยังอีกโดนอยู่ ข้าเพิ่นมาย้ำให้เรื่อยๆนี่สิได้ไปหาเพิ่นบ่พอ
ก็ แล้วแต่อันนั้น
โอ้คันมันของเพิ่นของเพิ่นเขางวดนี้ไปหาเลยบ่
ไปหาเลย
โอ้ครับอ้าว เอฟ ซี ครับผม
อืม
ภูมินั่นอยู่ไกลเติบเด้ครับบ่อยู่ไกลเด้
อืม
บ่มีทางรถแล่นไปหาแต่แม่แม่นบ่มีทางรถไปบ่
บ่บ่
มีแต่ยางลูกเดียว
ย่าง
โอ้
โอ้ เอา เอฟ ซี เอ้ยบาดนี่สิได้ เตรียมเสบียงพร้อมแล้วคันในย่าง
เอาพี่น้อง
เออ
<laughs> โอ้ยขาล่าให้เรา
เออ ขาลาเปียงแซงพุ่นแล้ว
อ่าเอาว่าเป็นยังว่าแต่
ขอให้มันเขา
เขาให้เขา
เออไกลบันไดทีมงานก็สิตามให้
อ่า ขอแต่ว่าเพิ่นให้เขาพี่น้องสามตัวนี่พี่น้อง
เออ ครับ
อ่า
ขอให้เห็นเพิ่นเรื่อยๆนี่
อ่า
จนกว่าเพิ่นสิเศร้าให้พุ่นแหละ
ครับผม
ตามจนกว่าเพิ่นสิเศร้าให้ขี้ข้านให้พุ่นละ
ครับผม